สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เมมเต็มถ่ายใหม่เลย ไม่เป็นไรแต่คลิปนั้นได้5 นาทีแล้วแต่ว่าสวัสดีครับพ่อ
ตังสวัสดีครับ มาหาคุณหน่อยมา
ครับ
คุณหน่อย
ลีโอ เม
หาคุณหน่อย
มเต็ม อุ้ย
อ้ายขอโทษ
อีหยังเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลย
อะไรเต็มเต็ม
ซื้ออันนี้มาฝาก
โอ้ย
อะไรอะไรรู้ไหมเนี่ย
เอา
อะไรครับพ่อ
รู้ไหมเนี่ยคืออะไร
เค้ก
ไม่คืออะไรรู้ไหม
เค้กหัวใจ
มันเขาบอกว่า
กินหมดแล้วเพราะเอื้อยบอลหนูเหลืออยู่ครึ่งนึง
มันเป็นอะไรที่หายากนะ
ขนลุกมากเลยเมื่อกี้
มันหายากมากแบบเมื่อคืนนี้ใช่ไหมตั้งแต่
แต่เราดู
ใจจะวาย
เมื่อคืนวันบูดระบอไอ้เอาไปกินลองกิน
ก็เสียไอ้ลืม
เป็นอะไร
น่ารักอ่ะ ใจเกือบวาย
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
ขนลุกเลยอ่ะ
ขอโทษอุ๊ยขนลุกเพราะว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่แกกรี๊ดไงเมื่อกี้ <sneezes> ใส่พี่เมื่อกี้
นี่
พรุ่งนี้เราไปพักแรมตาม
เพราะว่า
โอเคเอ้
สัญญาเดี๋ยว
เพราะว่าหนู
ยไปด้วยกันไหม
ไปพักไหนอ่ะ
ตังกู
ปางกูพักงานเลยใช่ไหมครับ
ป้ากูไหนคะใครบอก
เรา กสิยเกียรติไง
ไม่หนูจะเที่ยวนี่
ไปนั่งพักก่อนรีแลกซ์บ่เป็นอย่างยังว่ากัน
ไม่
เที่ยวด้วยกันไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยตามไป
ไม่ได้เอารถมาแล้วเข้ารถบัสแล้ว เจอฮากาโป
บ่ยากเดี๋ยวจังว่ากัน
เค้กอะไรนี่ เค้กทุบที่หนูบอกกันเหรอ
ใช่ค่ะเห็นได้เซเว่นที่เขาไอ
เลิศ ไปแต่งไปลงรองพื้นเร็วๆเดี๋ยววันนี้ทำทรงสวยๆให้เลยขอบคุณนะแก
โอเค เอาตรงไหนเอาตรงง่ายๆได้ไหม
ได้เอาแบบแกง่าย
เพราะว่า ง่ายๆเลยรวบสวยๆก็ได้
ๆโอเคได้ <coughs> มันไม่เห็นไฟอ่ะ พอใจ
ให้มาเฝ้า
พอถ้าพี่หัวใจวายไปล่ะ
แม่
ไม่สวัสดีครับ
จำแม่บ่ได้จากไหนพ่อยังจำได้
เออ
แม่
เกือบหัวใจวาย
แม่อย่างว่าแม่พาตัด
กับเค้กก้อนนี้
เพราะท่านหัวขวัญพ่อครับ
ตอนที่ไปวลินน่ะกำลังเตรียม หนูก็
หนูไม่ได้ถาม
ไปแต่งหนักกันเลย
ไป
ขอภาพหน้าปก
อะไรไงโอ้มีอาการ
เออเค้กจุก ได้สองได้สองอันเลยเพราะไอ้หลิวด้วยแต่เต็มๆเดี๋ยวมานะ
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะเนาะ
ครับ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
เพราะว่าหนู
เอ็ดปากมันด้วย
เพราะว่าหนูอะไร
เอ็ดปากมันด้วย
นี่ไง
โอเคเพราะปากซาลาเปามันเป็นไหน
ฮะ
เพราะว่าหนูอะไร
ฮะอะไรอะไร
เออกระซัง
หลิวหลิวแปร
หนูไอ้ เพราะว่าหนู
สวย
รวย
สวย
สวย
รวยรวยรวย
โอ้ย
โอ้
รวย
พูดยังเยอะ
คุบโกบคุบโกบ
เออเมื่อวานของไฟของสายไฟ
แม่กินข้าวมาหรือยัง
เดี๋ยวก็หงายอีก
ขาหนูสิขึ้นเลยได้
เป็นไง
อาการ
<coughs> อันนี้นะครับ <coughs> น้องเอามาฝาก เค้กอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเค้กอะไร มันเป็นเค้กหัวใจแสดงว่าน้องรักเรา <laughs> เลิศ ฮักแพงซื้อมาให้
เพิ่งกินแล้วเมื่อกี้ กินกับดักแด้
อันนี้ก็เป็นเค้กแต่เก็บไว้ก่อนเนาะ แล้วก็แต่งหน้ากัน แล้วก็เป็นบรรยากาศนะครับ ใจเกือบวาย โอ้ยพอ เราเดิน เมื่อกี้ไปอีกคลิปหนึ่งเมมเต็ม กำลังจะ8 นาทีเลย อันนี้คลิป2
พรุ่งนี้จะไปซื้อโทรศัพท์
เป็นไร เฮ้ย พี่เตย พี่ลาพี่สาวเปิดพัดลมดีรอด
มันฮ้อนมันหนาว
หนาว
เดินไปถึงเต็นท์อีกเก่งกับอีนุกเกอร์รู้ไหมทำไมเกิดอะไรขึ้น
อะไร
เมมเต็มถ่ายคลิปไอ้หลิวเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ค่ะรู้ไหมเคยฉันเกือบหัวใจวาย
ทำไมอ่ะ
หักแพงมาบอกว่าพี่ตังมาหาหนูหน่อยฉันก็เลยเดินไปเพราะตุ้ยมาดึงฉันไป รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อะไรล่ะ
มันจะอีฉัน
อ๋อ
ขนหัวฉันลุกเลยแบบ แต่ไม่เห็นจริงๆอะเนี่ยแบบโอ๊ย ใจเกือบวายเอาเค้กทุบมาให้เค้กทุบเคยกินไหม
ไม่เคย
กินด้วยกันไหม
เป็นไงเหรอ
เดี๋ยวเอามาให้ชิมพอซื้อมาให้ อ๋อพี่เตยจะแต่งหน้าเหรอเนี่ย ขออนุญาตถ่ายนะ
ขึ้นเวทีก็
มีขออนุญาตด้วย
เฮ้ยแกซื้อพวกนี้จริงเหรอพี่เตย
ซื้อตอนไหน
โทรศัพท์
ใครบอก
อีดิวบอก อีดิวอยากหลอกกู จริงไหมนี่ใช้มอยอะไรอ่ะ
ถ้าจริงอะไร คนจ่ายเงินเขากลับไปแล้ว
เออก็กลับ
เดี๋ยวก็ซื้อมาให้เหมือนเดิม ถ้าดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมเด้อ
ว่า
โทรศัพท์มันเมมเต็มอ่ะพี่เตยมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
โทรศัพท์หนูพังแล้ว
โทรศัพท์ฉันก็เต็ม
ไลฟ์สดก็ไม่อ๋อโทรศัพท์เราเต็มไปเหรอกี่กิกอ่ะ
มัน128 จีเท่าอาร์เบงมันไม่ได้เยอะ
อ้าวแล้วทำไมถึงเต็ม
ก็มันก็อัพโหลดแอปรูปอะไรอย่างเงี้ย
รูปเลิฟอะไรเงี้ยเหรอ ก็หล่อนถ่ายเยอะเนาะ เมื่อกี้ฉันลบวิดีโอออกประมาณ300วิดีโอ ในโทรศัพท์มันเต็มเหมือนกัน
ปวดหัววะทำไมถึงปวดหัววะ
อันนี้นะเธอ เอา5 นาทีได้ไหมหรือต้อง8เอา5ได้ไหมจะไปแต่งหน้าต่อ
เราเจอเท่าก่อนปะ
ไม่รู้เขาบอกที่2 ทุ่มเลิกตี 4ใช่ไหม เออเสียงพี่โจว่า
พรุ่งนี้พักแรมอยู่ไหนเนี่ย
ปางกูเพราะตุ้ยจะพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
ไปนำได้ปะหรอ
ได้ เพราะตุ้ยได้เลี้ยง เออ ขึ้นเวทีตอนไหนเนี่ย
อีกสักพัก
รอโอเค
วันนี้แต่งหน้าสีอะไรเบียร์
วันเนี้ย
สีชมพูหรือสีน้ำตาล
สีน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้ม ทอง ตอนนี้แบบอินกับสีทองมาก เมื่อก่อนฉันไม่เคยแต่งสีทองเลยเตอฉันว่ามันแบบมันดูแบบยังไงไม่รู้อะ
อืม
แต่ตอนวันเนี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มใส่สีทองใส่หัวตามสีเงิน
มันติดแต่งสีชมพูแล้วมันฉันว่ามัน
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ติดถ้าแต่งสีชมพูอะมันฉันอะมีช่วงหนึ่งที่ติดแต่งชมพูเลย
อะไรเดียว ถ้าก็แต่งชมพูก็หกวัน
แต่นี้ฉันแต่งสีน้ำตาลแต่งเข้มเลย กินพุทราเหรอหมาแก
ไปขุดมาจากไหน
โอ
มันมีห้ล่นมาตรงเนี้ยลูกนึงก็ไปคาบมา
ดู ดูมันกินพุทรา หมายายเตยกินพุทรา โอเคแต่หน้าดีกว่า เออ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย กินร้อนๆแล้วมัน
โล่งคอ กินยายัง
โล่ง หมดแล้ว
ยาหมดแล้วเหรอ ไม่หายเหรอ ฉีดยาอย่างเดียว
ฉีดมาแล้ว
ฉีดแล้วเหรอ
ไม่หาย ไม่หาย
ต้องซ้ำสองเข็ม
มันแค่แบบ หายไปสักพักแล้วก็กลับมาเป็นใหม่
มันโดนสโมกโดนอะไรด้วยไง
แน่นอน
ใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตังเลยนะครับเพราะแม่แม่ตกใจหมด คนน้อยเล่น <laughs> บ๊ายบายครับ